เหตุผลสั้นๆที่นักการเมืองกลัวรัฐธรรมนูญปี 60 1. คดีความไม่มีวันหมดอายุ 2. โกงกินประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต 3. ร่ำรวยผิดปกติและฟอกเงินจำคุก 15-30 ปีบวกยึดทรัพย์ 4. ห้ามโดยสารเครื่องบิน First Class ฟรี 5. บริหารประเทศเสียหายจำคุก 15-30 ปี 6. เมื่อมีคดีความห้ามเดินทางออกนอกประเทศ #ต่อสู้ให้ตรงประเด็น #อย่าลามปามเฉยไฉบิดเบือน ดร.อาทิตย์ อุไรรัตน์ โพสต์เมื่อ 12 กันยายน 63 พรรคประชาชนยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญศาลองค์กรอิสระ เพื่อไทยเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สภาตั้งสสร.แก้ไขรัฐธรรมนูญนับหนึ่งถึงเมื่อไหร่ สุดท้ายเป็นของประชาชนจริงหรือ รัฐธรรมนูญไม่ใช่ปัญหา คณะปฏิวัติเป็นเพียงปลายเหตุ คนโกงต่างหากคือต้นเหตุ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช อดีตนายกรัฐมนตรี นักปราชญ์นักเขียน